งานโคตรจะคึกคักเลยฮะวันนี้พลานมาเยือนครับที่องค์พระปฐมเจดีย์
ลูกใจน้ำตาไหลตก ขอบเตียง เขาเสร็จงานตอนเที่ยงบ่ายลงเห็นปิดหน้าต่าง
จังหวัดนครปฐมงานเขาจะเริ่มวันที่หนึ่ง ถึงเก้านี้นะครับก็บอกเลยว่า
ตกตอนกลางคืนเรามองดาวหมูดาวช้าง
นี่มันซ้อมใหญ่งานวัดองค์พระปฐมเจดีย์ตอนปลายปีชัดๆเลยนี่หว่า
ของห้างสวนสัตว์น้องนาง ส่วนเรานั่งเศร้าคน
เพราะว่าการจัดร้านค้านะและการเอาร้านค้ามาลงเนี่ยแม่งโคตรยิ่งใหญ่อลังการเลยทุกคนนะโดยเฉพาะแบบของกินแบบเนี่ยมันเป็นร้านงานวัดใหญ่ๆชัดๆเลยอันนี้เมื่อกี้ร้านปังเวอร์นะขนมปัง
เดียว โอ้ยเดนางงานวันหางเขาจ้างเจ้าไปเห็นใจดีบ้างลงให้พอได้
ราคาถูกอันนี้เจ๊เกต คาราแมดาว TikTok นะมาจากงานวัดทับกระดานเจอกันแบบแบบ
เขาก็ร่างเนื้ออ่อนกลับไปจังมันมันเหลือใจโอ้ยหาต่ำคนเอ่ย
มาที่นี่อีกแล้วนะของกินของใช้แฟชั่นเพียบเลย
เคยเห็นหน้าสัญญากับพี่ตกมาในมือนี้ใจเจ้าเปลี่ยนไป
ร้านนี้จากร้านเก๋โดนัทตัวเอง
ปล่อยหักไว้งานวัดเขาจ้าง
ลองซื้อดูชิ้นละสิบบาทนะครับแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ยดูดิ
ปล่อยหักไว้งานวัดเขาจ้างให้อยู่ดีเสด้อนางส่วนพี่ชายลาแล้ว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 
นี่มัน feel งานองค์พระชัดๆเลยอันนี้ข้าวโพดก็มานะข้าวหลงข้าวหลามมีหมดเลยอันนี้กาละแมอีกเจ้าหนึ่งนะเจ้าใหญ่ๆมากันหมดเลยนะครับนี่คือสไตล์นครปฐมแท้มันต้องมีมอเตอร์ไซค์อยู่ในงานด้วยนะอันนี้มาจากงานวัดไร่ขิงนะครับน่ารักแม่ค้าน่ารักนะอันนี้ไมโลโรงเรียน
นะครับผม ไหนพี่นะ
นะอาหารเกาหลีนะครับมาหมด King Octopus ปลาหมึกน้ำจิ้มสุดแซ่บตัวใหญ่
ยังสวยขนาดนี้
นะมาทุกงานอันนี้จริงๆนะครับอันนี้โลโก้เป็นพี่เอกเอกชัยนะน่าจะเป็นอาหารใต้นอกจากนั้นแล้วของกินก็กำลังจะตั้งอีกเยอะเลยตอนนี้เนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของกินก็เยอะมากๆเลยทาร์ตไข่ก็เยอะอ่านี้สินค้าแฟชั่นนะฮะ เสื้อผงเสื้อผ้านะครับนาฬิกา นะรวมถึงของตกแต่งบ้านอันนี้ฟองดูจากร้านน่ารักนี่ของตกแต่งบ้านก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อฟุตบอลผู้ชายนะฮะเดินสลับกับของกินเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห
สวัสดีพี่
นะอันนี้ก็อยากกินเหมือนกันนะมีผัดไทยเห็นต่อคิวกันเยอะเลยนะ
โอเค
นะงานเนี่ยมีวันที่หนึ่งถึงเก้านะครับกรกฎาคมแต่บอกเลยว่าวันที่พานมาถ่ายเนี่ยมันยังไม่ใช่วันที่หนึ่งเลยนะแต่ว่างานเนี่ยเขาเริ่มจัดตั้งแล้วก็เริ่ม